สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยังไม่สำนึก หมอเอกซัดหนักประยุทธ์ ปมเตรียมซื้อวัคซีน ซึ่งอาจมาจากบริษัททุนใหญ่บางบริษัท นายแพทย์เอกภพ เพียรพิเศษ สส.เชียงรายเขต 1 พรรคก้าวไกล แสดงความเห็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการ สถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 และการจัดหาวัคซีนเพื่อป้องกันโรคในอนาคต เอกภพกล่าวว่าตนมีความรู้สึกหงุดหงิดมากกับการจัดการการระบาดของโควิดโดยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่งสิ่งที่เขาได้ทำมาตลอดได้สรุปให้เห็นหลักคิดหลักการทำงานของเขาชัดเจนว่าไม่เคยให้ค่าประชาชนและไม่เคยแสดงความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของตัวเองและพวกพ้องในเรื่องของกระบวนการที่สับสนอลหม่านนี้ผมได้เขียนถึงมาหลายรอบแล้ววันนี้ผมจะเขียนถึงความมั่วซั่วในเรื่องวัคซีนกันครับ จากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมามากว่ารัฐบาลมีความล่าช้าในเรื่องวัคซีนกว่าประเทศเพื่อนบ้านจนกระทั่งอยู่ดีๆก็มีการเสนอข่าวว่าในเดือนกุมภาพันธ์ประเทศเราจะมีวัคซีนนำเข้าจากจีนของบริษัทซิโนแวคซึ่งเหมือนเป็นข่าวดีนะครับแต่เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนคณะกรรมาธิการสาธารณสุขได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงเรื่องความคืบหน้าของการได้วัคซีนมาฉีดให้ประชาชนไทยในวันนั้นตลอดการชี้แจงไม่มีการพูดถึงการจะซื้อวัคซีนจากจีนเลยและยิ่งกว่านั้นเมื่อพยายามหาข้อมูลทางวิชาการของวัคซีนตัวนี้พบว่าเจอแค่ผลการทดลองในเฟส 1 และ 2 แต่ยังไม่มีผลการทดลองในเฟส 3 ซึ่งเป็นการทดลองในประชากรกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่า Randomized Controlled Trial ออกมาในฐานข้อมูลของวารสารทางการแพทย์เลยมีแต่การนำเสนอวิธีการศึกษาที่ไม่มีผลการศึกษาเท่านั้นการนำวัคซีนที่ยังไม่มีผลการวิจัยเข้ามาแบบนี้ต้องไปดูขั้นตอนการอนุมัติขององค์การอาหารและยาหรืออย.ครับว่ามีการอนุมัติอย่างไรจนมีเสียงลือมาถึงหูผมว่าบางทีวัคซีนตัวนี้อาจมาจากบริษัททุนใหญ่บางบริษัทก็ได้ นายแพทย์เอกภพตั้งข้อสังเกตต่อไปว่าในเรื่องวัคซีนยังมีต่อมาว่าเราจะมีการได้รับวัคซีนมาฉีดทีละชุดทีละชุดในเวลาห่างกันพอสมควรและที่ร้ายไปกว่านั้นคือจำนวนประชากรที่จะได้รับวัคซีนมีรวมแล้วแค่ประมาณ 20% กว่าของประชากรทั้งประเทศเท่านั้น โดยทั้งที่ตามหลักการแล้ว หากจะหยุดการระบาดของโคโรนาไวรัสตัวนี้ได้ ต้องทำให้ประชากรมีภูมิต้านทานถึงประมาณ 80% ของประชากร ดังนั้นการได้วัคซีนมาเพียง 20% อาจไม่เพียงพอต่อการหยุดการระบาดได้โดยข้อมูลในปัจจุบันเรายังไม่รู้ว่าหลังฉีดวัคซีนไปแล้ว ร่างกายจะคงมีภูมิต้านทานต่อไปได้อีกนานเท่าไหร่ และวัคซีนของแต่ละยี่ห้อให้ระยะเวลาคุ้มกันได้นานต่างกันไหม ดังนั้นทางที่ดีที่สุดของการจัดหาวัคซีนมาก็ควรจะจัดหาวัคซีนเพื่อทุกคนและกระจายไปหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายเทคโนโลยี รวมทั้งควรมีการระดมฉีดในคราวเดียวกันทั่วประเทศ และเราต้องมาดูว่าหากไม่สามารถจัดหาวัคซีนมาฉีดพร้อมๆกันได้ จะฉีดให้กลุ่มไหนก่อน แน่นอนว่ากลุ่มเสี่ยงที่สุดคือบุคลากรสาธารณสุขควรเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับการป้องกันเพื่อให้เขายังคงทำงานต่อได้อย่างปลอดภัย แล้วต่อไปเราจะเลือกกลุ่มไหนในสัดส่วนอย่างไร ระหว่างกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่จะป่วยหนัก หรือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับเชื้อคือคนวัยทำงานดังนั้นนอกจากการที่จะต้องจัดหาวัคซีนให้เพียงพอสำหรับทุกคนแล้ว รัฐบาลยังต้องวางแผนการฉีดวัคซีนที่ใช้หลักการทางวิชาการมาสนับสนุนด้วย เอกภพกล่าว ทั้งนี้เอกภพกล่าวทิ้งท้ายว่าหากเรารอให้ประเทศอื่นฉีดวัคซีนให้ประชากรจนเขาจัดการการระบาดได้แล้ว ประเทศเหล่านั้นจะเริ่มเดินทางไปมาหาสู่กันได้ เพราะประเทศเขาถือว่าสิ้นสุดการระบาดแล้ว ประเทศเราจะฉีดวัคซีนให้ประชากรจนประกาศสิ้นสุดการระบาดได้ช้า ก็จะเสียโอกาสในการเปิดรับนักท่องเที่ยวที่อัดอั้นมานานได้ช้าด้วย โอกาสฟื้นเศรษฐกิจจากเงินต่างประเทศของเราก็ช้าไปด้วย เราจะยังยอมให้รัฐบาลที่นำโดยคุณประยุทธ์สร้างความเสียหายให้ประเทศต่อไปอีกหรือครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ